แบบคือแบบมันปิดมาแบบนี้ใช่ป่ะ มันออกมาแค่ตรงจมูกอะตรงที่มันแบบ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับหมวยที่ช่องของ Mhuaywingko นะคะใครไม่หมวยแต่หมวยเองนะคือวันนี้นะคะหมวยก็ได้มารีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยากจะมาแชร์แล้วบอกต่อนะคะคือแบบว่าวันนี้หมวยอยู่บ้านนะคะแล้วก็มีการทำกิจกรรมคือเขาเรียกอะไรมีการเรียนออนไลน์แล้วก็การไปซื้อของซื้อกาแฟข้างนอกนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นลุคที่ไว้แต่งเรียนออนไลน์เป็น everyday look สำหรับหมวยในทุกๆวันเลยนะคือแบบว่าไปข้างนอกไปไหนแบบว่าเป็นลุคแบบอยู่บ้านหมวยก็แต่งแบบนี้สลับกับการพักหน้าบ้างนะคะให้หน้าได้หายใจก็จะได้ผิวประมาณนี้อันนี้คือแบบว่าเป็นลุคที่ค่อนข้างธรรมชาติมากๆเลยนะให้ดูผิวใกล้ๆดีกว่า ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปนี้นะคะอย่ารอช้าเลยค่ะเดี๋ยวหมวยจะรีบพาเพื่อนๆไปดูวิธีรวบรัดขั้นตอน everyday look ของหมวยใน1วันกันเลยดีกว่า คือวันนี้ใช่ว่าคือแบบว่าก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะเพราะวันอยู่ในช่วงวันสงกรานต์ก็คือชุดอยู่บ้านแบบอยู่บ้านวันนี้ก็เลยจะแต่งเป็นแบบว่าลุค everyday look แบบว่าฉันแบบมาตามติดชีวิต1วันเลยแล้วกันว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอะไรบ้างคือก็จะมาถ่ายชีวิตประจำวันของวันนี้นะคะว่าหมวยทำอะไรบ้างใน1วันนะคะแบบว่าเป็นการแบบว่า vlog สั้นๆเนาะคือตัวแรกนะคะที่หมวยเลือกใช้ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะเป็น Skin Aqua นะคะ เป็นกันแดดแบบที่มี SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยคือก็จะทาแบบประมาณ2คอแล้วก็ทาทั่วใบหน้านะคะคืออันเนี้ยก่อนที่จะแบบว่าลงครีมกันแดดอะไรอะหมวยก็จะลงแบบว่าพวก essence การบำรุงผิวหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะลงไปเลย คือหมวยว่าครีมกันแดดเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะแบบว่า พยายามแบบว่าอย่าไปงกเลยแกแบบว่าครีมกันแดดฉันว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆแต่ว่าถ้าเราไม่แบบว่า ไม่ทาครีมกันแดดมันก็จะเป็นเหมือนการทำร้ายผิวไปในตัว คือก่อนหน้านี้นะจะใช้เป็น Aqua Riz นะคะเป็นตัวหลอดสีเทาเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูคือตรงนี้ตัวนี้นะทำแบบว่าเครื่องสำอางน้อยชิ้น everyday look สำหรับอยู่บ้านของหมวยเลยนะว่าแบบหมวยแต่งแบบนี้ทุกวันคือสิ่งที่เลือกใช้วันนี้ก็เป็นตัวนี้เลยจ้า ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะเป็น Snowgirl Matte Cushion To Powder นะคะที่จะแบบช่วยในความกระชับเบลอรูขุมขนแล้วก็มีความติดทนนานสามารถทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนนะคะคือตัวนี้ก็ใช้มาหลายแบบหลายซองแล้วเหมือนกันนะคะคือแบบเรารู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับแบบว่าเป็นผิวหน้าแมตต์ในฤดูร้อนอะไรแบบนี้นะคะอันก็แบบเพิ่งแกะซองใหม่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเลยว่ามันติดทนจริงๆระหว่างวันนะ เห็นไหมคือตัวนี้จะปกปิดคือค่อนข้างที่จะปกปิดทาแล้วไม่มีความมันนะคะจะเป็นเนื้อ matte แล้วก็สามารถจะช่วยเบลอรูขุมขนแบบว่าทำให้รูขุมขนเราดูกระชับแล้วก็เรียบเนียนความปกปิดแล้วก็แบบว่าช่วยปกปิดรอยดำรอยแดงได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วหมวยก็จะใส่กับตัวนี้ไปเลย คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะก็เพราะว่าต้องการให้ผิวหน้าเราดู dewy ดูแบบสุขภาพดีนะคะตัวนี้ก็จะดีมากๆคือหมวยทาก่อนนอนทุกวันจริงๆมีหลอดใหญ่มาด้วยแต่ว่าวันนี้เอาแบบขนาดพกพาเพื่อนๆจะได้แบบ ตามหาซื้อกันง่ายนะคะตัวนี้ก็จะเป็น Snowgirl Squalane and Plankton นะคือตัวนี้ดีมากช่วยความชุ่มชื้นคือแบบว่าช่วงหน้าหนาวอะไรแบบนี้หมวยจะโบกแบบโบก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 ก่อนนอนเลยตัวคือมันจะทำให้หน้าเราดูอิ่มฟูดูแบบคนนอนเต็มที่นะคะคือตัวนี้ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยอันนี้คือ recommend 39 บาทแนะนำมากๆนะคะแล้วก็จะบีบลงไปแบบนี้ แล้วก็จะบีบผสมกันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็วนที่มือคนให้มันเข้ากันเล็กน้อยแล้วก็แต้มลงไปที่ผิวหน้าค่ะ คืออันนี้เป็นแบบว่าเป็นไลฟ์เป็นลุคคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้คือแบบทาใช้แบบทุกวันทาแต่ทำแต่แบบนี้วันที่แบบว่าเราเรียนออนไลน์แล้วทำแบบอะไรอย่างคือเราเรียนออนไลน์แล้วทำแบบเราไม่ได้ไปไหนหนักแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะแบบไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนี้ ก็มีโควิดอ่ะเราก็แบบไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็แบบต้องการแบบว่าพักผิวนะคือเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าผิวมันจะมีความ dewy ขึ้นมานะคะคือวิธีการลงแปรงนะก็แบบว่าจะไม่ถูแบบนี้นะคะหมวยจะใช้วิธีการแบบ tap ไปให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วค่อยกดด้วยฟองน้ำเป็นการ finish นะคะคือมันจะทำให้เราได้ลุคผิวแบบปกปิดแต่บางเบาแล้วก็หน้าไม่ค่อยเป็นคราบนะคะ คือตัวนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะแบบ matte ไวมากเวลาคือทาแล้วแบบไม่เหนอะอ่ะมันไม่มีความมันทาที่หมวยใช้แปรงเสร็จนะคะหมวยจะใช้พับแบบนี้ค่อยๆกดลงไปแบบนี้ให้แบบว่า เนื้อ cushion เรานะคะซึมเข้าไปข้างในแบบนี้ แล้วก็วาดตามโค้งไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะคือแบบก็จะเป็นลุคแบบ natural natural เลยเป็นลุคการเน้นผิวมากๆเลยนะคะสำหรับหมวยนะคะผิวมันแบบ พอมันลงแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมว่ามันจะมีความแบบดู dewy ดูแบบเป็นผิวมากๆเลยนะคะมันก็จะเห็นนะว่ามันจะมีความแบบว่าเป็นความแบบผิวๆตัวนี้เป็นศักดิ์สิทธิ์สีแดงนะคะแบบว่าเบอร์401นะคะเป็นสีแบบแดงๆเลยแล้วก็แต้มหน้าแก้มทำให้แบบผิวเราดูสุขภาพดีก็รีดเกลี่ยนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะแบบแห้งไวมาก ก็จะใช้พับคือในกล้องอะดูเดี๋ยวมันแบบแดงๆใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็นแบบหลังจากปัดแก้มไปแล้วใช่ป่ะมันก็จะแบบมีความแบบชมพูชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะออกแดงๆแบบสุขภาพดีคือแบบเป็นผิวการแต่งหน้าที่ดูแบบหลอกระหว่างวันมากนะคะแล้วก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เป็น palette ตาของ Novo นะคะอันนี้เป็นเบอร์04นะคะสีที่จะใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นเอาเบอร์นี้ทากับผสมกับอันนี้นะคะแล้วก็ทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะคือตัวนี้ ค่อนข้างติดทนระหว่างวันมากๆเลยแล้วก็ให้ shimmer ที่แบบแน่นมากตาก็จะแบบมีความแบบว่าแบบ glow glow นะคะแล้วก็จะใช้สีเข้มๆแบบ แล้วก็จะใช้สีเข้มๆอันนี้ค่ะทาบริเวณหางตา อันนี้มันจะเป็นแบบเนื้อดินน้ำมันนะแล้วเราแบบหมวยถนัดใช้นิ้วนะคะ ก็จะใช้นิ้วเกลี่ยมันไปเลยอันนี้นะคะ เห็นปะ จะมีความวาวๆแบบใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดใต้ตาเล็กน้อย ใช้พับนะคะ ค่อยๆ tap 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 ลงไปบริเวณแบบว่าใต้ตาเป็นการปกปิดนะคะแลุคใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยก็จะติดเป็นสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ลงไปที่บริเวณตาเลย ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมก็จะแบบมีตาความตาสองชั้นขึ้นมานะคะ คือเมื่อกี้กล้องตัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแบตเตอรี่มันต่ำอันนี้ไปเปลี่ยนแบตมาแล้วแบบไม่รู้ว่ามันตัดไปตอนไหนดังนั้นหมวยก็จะรัดขั้นตอนไปเลยนะคะจะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้มนะคะ แบบนี้แล้วเขียนบริเวณหางตาลงไป ให้แบบ ดูแบบมีความแบบว่าตายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นทั้งสองข้างเลยนะ ที่เลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้แหละค่ะ เป็นของเมอรินดานะคะ ทาไปก่อนแล้วก็ blend ๆนะคะ แล้วก็ทาเป็นตัวนี้ เป็นของไดโซนะ คือแบบมันก็จะได้แบบปากแบบดูแบบสุขภาพดีแบบนี้เลย นี่นะคะก็คือเสร็จลุคแบบว่า everyday look ของหมวยในวันธรรมดาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ หมวยขออนุญาตไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ตามติดกันว่าวันหนึ่งหมวยทำอะไรบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้หมวยไปซื้อกาแฟมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบว่าไปซื้อของข้างนอกเล็กน้อยพวกน้ำอัดลมแล้วก็ไปซื้อของทำหมูกระทะมาด้วย แล้วคือทุกคนคือแดดมันร้อนมากเว้ย แล้วแบบสิ่งที่มัน Amazing มากคือแบบ มันติดแมสหมดน้อยมาก หรือว่า คือมันติดแมสน้อยมาก ส่วนมากจะติดช่วงแบบช่วงเนี้ยนิดหน่อย คือถือว่าติดน้อยมาก แล้วก็ค่อนข้างแมทมากๆ แล้วก็แบบให้งานที่มันยังแบบเป็นผิวอะอุ้ย อันนี้คือเรื่องแบบ งงมาก อันนี้นะคะ ก็แบบหน้าก็ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ แบบว่ากินหมูกระทะดูเดือดมากแต่ว่าหน้าก็ยังแบบไม่ค่อยมันเท่าไหร่อะนะคะ อันนี้นะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณเกือบ6ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เนี่ยก็จะได้สภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะคะ จะให้ดูไกลๆเลย ว่าจะเห็นว่ารองพื้นนะยังอยู่ คือ cushion matte ของ Snowgirl อะที่เราผสมกับ ตัวแพนตอนนะทุกคนมันคือมันผิวมันดีมาก แล้วมันแบบผิวดูสวยมากดูดิ นี่ผ่านมา6ชั่วโมงแล้วนะ ยังให้ความ matte ไม่มันขนาดนี้ แล้วคือวันนี้หมวยอะไม่ได้ลงแป้งใดๆทั้งสิ้นเลยนะ แป้งคุมมันอะไรคือแบบ คือต้องการให้แบบว่ามันออกมาเต็มที่ความมันฉันอยากจะแบบว่าพิสูจน์จริงๆว่ามันมันไม่มันนะคะ เนี่ยคือลุคในวันนั้นเลย ว่าแบบผิวสวยมาก แล้วอันเนี้ยเพิ่งอัดคลิปเสร็จไปด้วยเมื่อกี้ถ่ายไปอีกคลิปนะคะ คือวันนี้หมวยอัดทั้งคลิปรีวิวหมูกระทะแล้วก็ลูกชิ้นปลาไปนะ คือแบบหน้าคือหน้ามันผ่านความร้อนผ่านไอ แต่ว่ามันไม่มีความเยอะ มันค่อนข้างที่จะปกปิดแล้วก็คุมมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะ ที่หยิบออกมาใช้บ่อยอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเอาผิวสวย แล้ววันนี้ไปไหนก็มีแต่คนถามว่าใช้อะไรนะคะ เพราะว่าหน้าเนียนหน้าเนียนแล้วก็เบลอแบบผิวสุขภาพดีมากๆเลย คือแล้วเดี๋ยวหมวยนะคะ ก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ดูไปเลยนะว่ามันเช็ดออกง่ายด้วย แล้วคือเนี่ย มันออกง่ายมากทุกคน คือแบบเช็ดแบบนิดเดียวก็หลุดออกแล้วอะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าหมวยจะแต่งลุคไหนทำอะไรอีกนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ หมวยก็ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย